สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Jurassic World ครับ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวบอสทีเล็กกันนะครับผมเพิ่งได้มาเลเวล18แล้วนะทุกคน นี่เพิ่งได้มานะ นี่ พวกไดโนเสาร์ของผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดตรงนี้ให้ดู 70 ตัว คือน้อยมากๆเลย 70 ตัว ซึ่งการต่อสู้ผมก็ผ่านมาหมดแล้วนะครับ คืออันนี้มันก็ยากนิดหน่อยครับ แต่คือมีตัวกินเนื้อเยอะผมก็เลยต้องใช้พวกนี้ไปนะเพื่อเอาชนะชาติไปมันก็เจอนกแพ้อยู่แล้วนะ เนี่ยผมก็เลยเอาตัวนี้เข้าไปดูหนึ่งตัวเพราะว่าเจ้า การ์ดสุ่มใบนี้นะเขาบอกว่าได้แค่เอาตัวเดียวไปสู้นะ ซึ่งตัวนี้ผมไปสุ่มมา แค่ตัวนี้ผมก็เลยถามว่า เห็นหรือเปล่านะพอผมมาดูเนี่ยมันกลายเป็นตัวเทพว่าผมใช้เพชร ที่ผมใช้อันเซลที่เหลือเนี่ยไปซื้อการ์ดใบนี้มานะ คือชาร์จ2เอาชาร์จ2นั่นเราก็ตี2เข้าไปใส่นะแล้วเราก็ป้องกันหนึ่งที่โอ้โห โง่จริงเลยผมเนี่ยโอ้โห ดีนะป้องกันหนึ่งไว้ไม่งั้นตายแน่ รู้ตามจะตีตัวแบบนี้ได้ตี2ป้องกันหนึ่ง เป็นไงโอ้โห ด่าคนอื่นดีนะตัวเองไม่ยอมเลยนะ ไม่ยอมเลยนะ ไม่ตายครับผม เมื่อกี้ชาร์จสองแต่แกตี2ตี3 4แล้วก็ป้องกันหนึ่ง ใช่เห็นไหม ก็แค่ตัวนึงนั่นแหละนกก็เหมือนกัน แกปะทะใครไม่ได้หรอกไอ้นกชาร์จสี่แต่แกตี3แต่ฉันไม่ตาย งั้น ฉันก็ตี2ชาร์จ2อีก โอ้โห นอน นอนที่ชาร์จนะนอนนอนตี3ที่ไม่ตายเว้ย เอาไงเว้ยเตะหกไปเลยเว้ยเอ้ย เฮ้ยนกอะไรกากจัง โอ้ ตัวใหม่ของพี่เนี่ยโหดสุดๆไปเลย ทีหลังนะไปอัปเกรดนกให้มันดีๆซะก่อน รู้ป่ะ ไป ว้าวเลเวล35ว้าว เลเวล35ว้าว คือว่าเราสามารถสู้อันนี้ได้แล้วหรอ ว่าฉันไม่แปลกมากเลยนะอ๋อ แค่สี่ตัวเองเหรอขอโทษ แค่สี่ตัวแต่เรื่องเงินคือไม่ฉันก็ต้องเสียดาย ซึ่งผมก็ได้ตัวนี้มาตัวหนึ่ง กวาง ไม่รู้ว่าทำไมกวาง ผมไปสุ่มหมุนนะแล้วผมก็ได้มันเองนะทุกคน ไม่ได้เกี่ยวกับผมเติมเงินเลย ผมเป็นไม่ใช่สายเติมเงิน แต่ว่าผมนั้นกลับโหดขึ้นและอยู่ดีๆผมจะบอกนะครับทุกคนผมโชคดีมากๆเลย คือเดี๋ยวผมหาที่เล็กก่อน นะ ในทีเล็ก คือทีเล็กเนี่ยผมกดตรง ตรงเติมเงิน ประมาณนานเลยนะครับนานปุ๊บได้ทีเล็กตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เลย และทุกคนแปลกมากเลยใช่ไหมที่ผมเลเวล20ได้ก็เพราะว่าผมไปสุ่มอีกแล้ว ไม่ใช่ผมมีนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูไม่ใช่ผมมีนะคะทุกคน ถ้าผมมีผมก็ต้องลงเยอะๆเลยนะดูนะ นี่ผมก็มีตัวพวกนี้นะ มีหลายอันแล้วนะเนี่ย ผมไปพาไปดูว่าผมไม่มีทีเล็กครับผม ทุกคนนึกว่าผมมีทีเล็กแต่ที่จริงผมไม่มีเลย ดูนะทุกคน นี่คือความจริงของผมไม่มีทีเล็กนะ นี่แหละเนี่ยผมไม่มีเนี่ยให้คนเห็นไหมผมไม่มีต้องเลเวล54ก่อน เห็นไหมเชื่อผมไหมเนี่ย ผมจะบอกนะคือผม ชอบทุกตัวเลยนะ แล้วผมก็ผสมพันธุ์ผสมข้ามสายพันธุ์เกือบจะ ไม่หมดเลยนะเนี่ยตัวนี้เลยตัวนี้ก็ผสมตัวนี้ก็ผสมข้ามสายพันธุ์นะครับ ตัวนี้ก็ผสมข้ามสายพันธุ์จนโหดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ผสมข้ามสายพันธุ์เหมือนกัน นะครับมีกี่ตัวผสมข้ามสายพันธุ์ก็จะมี1 2 3 4มี4ตัวที่ผสมข้ามสายพันธุ์นะครับ โอ้โห ผมจะไปสู้ก่อนนะ โอเคอันนี้ไปสู้เรื่อง เงินเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าหาง่ายมากๆเลยใช่ไหม ก็จริงทุกคนเงินเนี่ยหาง่ายมากๆเลยนะ เราจะต้องใช้นกหนึ่ง นักธาตุหนึ่ง แล้วก็สู้ กินเลย เอาผมเริ่มก่อนฉะนั้นก็ต้องป้องกันสินกของเราจะแรง นกของเราก็ค่อนข้างเลือดน้อยนะเพราะเขาให้ใช้แต่ตรงที่มันเป็นตัวสีแดงขอบสีแดงเท่านั้นนะครับ ขอบสีแดงคืออ่อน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  กระจอกมากกว่าขอบสีนั้นนะครับสีอะไรรู้ไหมทุกคน สีขอบสีเงินนะครับ หรือว่าสีเทาเนี่ย มาดิมาดิตีเท่าไหร่ก็ได้ตีเท่าไหร่ก็ได้โอ้โหตี3ตีหมดเลยเหรอตีหมดเลยเหรอ ตีหมดเลยใช่ไหมใช่ ตีหมดเลยแสดงว่าเราจะต้อง ตีไป3ป้องกัน2เย้ ทีเล็กตาย ตัวนี้ตายครับ มา จิ้งเหลน จิ้งเหลน vs จิ้งเหลนอ่ะเอามาจิ้งเหลน vs จิ้งเหลน มันไม่ตีว่ะทุกคนตีหมดเลยดีกว่า โอ้โห มันป้องกัน ลืมไปว่าคนก็ป้องกันได้โอ้โห อย่างนั้นผมก็จบเลยดิใช่จบจบจบ จบจบจบ โอเคไปสู้อันอื่นดีกว่าครับ โอ้ยนัง คามือคาเท้า ได้เราจะฆ่าแก มาเลยโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวกันนะมันมีปัญหามันมีปัญหาทุกคนมันมีปัญหา โอ้โหมีปัญหาจริงด้วยดูดิ แต่ว่าก็จะนำเผาให้เป็น ช่วงนี้ต่อสองครั้งนะ ตาแดงใช่ไหมขอให้ใช้สกินนะใช้สกินนะ ใช้สกินนี้ แล้วก็เรียนโฟเฟีย แอร์โค แรปเตอร์แอร์ทูนะแอร์เตอร์ทูไป ก็มาเลยสินะ โอ้โห ต้องชาร์จนะ โอ้ เลือดเยอะมากเลยทุกคนตีสอง ชาร์จสามนะ เอาให้ ไม่รู้ว่าเราจะตายหรือเปล่าไม่รู้ว่าตัวแรปเตอร์เราจะตีตายหรือเปล่าฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่แรปเตอร์ของเราจะตีตายหรือเปล่านะ เต็มเลย โอ้โหตีหมด ตีหมดตีสี่เลยตีสี่เลยครับ ตีสี่ ชาร์จสี่มา ตีสี่เลย เลือด300 392แรงมากคือแรงสุดๆเลยทุกคน แต่เขาตีสามกับมาใช้แค่ สองนะ พอแค่นี้